่อจากนั้นให้เรากดไปบอนตัวหนังสื้อสีฟ้านี้กดเข้าไปได้เลยสบายดีสบายดีมือนี้มาพบกับสอง bk สุกเซนคลิปนี้จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับขั้นตอนในการสมัครแพลตฟอร์ม เมตาพาเลตครับซึ่งจะเป็นแล้วได้นั้นเอาไปเบิ <c oughs> ้องํำกันได้เลยก่อนอื่นมดต้องมีผู้เพื่อโอกาสหรือผู้ที่แบ่งปันขอามู้ส่งสิ่งทรงลิงมาให้เราเ่ราว่าจะทรงมาทางว t s แอ p หรือ Messenger หรือทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ่หลังจากนั้นเราก็กด <c oughs> ลิงนั้นเข้าไปได้เลยซึ่งขัพเจ้าจะเป่เอาอยู่ทางว t s แอปเนาะในเมื่อเข้ามาว t s แอปแล้ว ให้เรากดเข้าไปหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะกดเข้าไปลิงก์นี้ได้เลยในเมื่อเข้ามาแล้วหน้าต่างของแพลตฟอร์ม e t a Palace ครับจะเป็นแบบนี้เนาะเอามาเบิงงนำกันว่ามันมีอย่างแดซึ่งหน้าต่างตัวนี้จะเป็นบอนที่เฮาบอนข้อมูลเพื่อลงทะเบียนเนาะ นำไซส์เอามาหูจา้จักาห้องตัวนี้นำาขันได้เลยก่อนอื่นบดให้เอามาเลือกภาษซาก่อันวานจะษาเท่าตได้ซึ่งข้าพระเจ้าจะภาราอัาคิดเนาะตัวนี้ซึ่งตัวที่หนึ่งนี่จะเป็นเด็กผู้ในะนาเนาะแต่ตัวที่สองนี่จะเป็นคือซื้อซื้อของเห่าใส่ตามซื้อแถวของเห่าเลยเนาะตัวนี้นี่ ซึ่งตัวต่อมานี่เป็นสิ่งสำคัญก็คือมันจะเป็นพาสเวิร์ดหรือว่ารหัสซึ่งรหัสตัวนี้นี่ให้เราพิมพ์มาตัวพิมพ์ใหญ่ตัวนึงแล้วก็ตามด้วยตัวพิมพ์น้อยแล้วก็ตามด้วยตัวเล็แล้วตัวถัดมานี่ซึ่งตัวนี้จะสาคัญลายตัวนี้จะเป็นรหัสความปลอดภัยเนาะให้เราใส่คือกันก็ได้เพื่อจะ เป็นการชื่ง่ายเราเพลี่ยแต่วฮาามาเปลี่ยนตัวท้ายหรือว่าตัวหนึ่งซ่องตัวก็ได้เนาะตัวนี้นี่เนาะซึ่งตัวถัดมาก็คือฟูเ <Full name S 2> นมนี้ใส่เป็นซอแทองฮาเลยเนาะให้มันตรงคือครับตัวอีซ่องนี้ก็ได้ซึ่งตัวถัดมานี่จะเป็นอีเมลซึ่งอีเมลนี้ให้เราใส่เป็นอีเมลปัจจุบัน เพราะว่าเราจะได้ไปยืนยันตัวตนอยู่ทางอีเมลซึ่งตัวถัดมานี้จะเป็นอเปเลือกสันซาร์เนาะตัวนี้เนาะให้เขากดเข้าไปบนลูกซ่อนตัวนี้เลยแล้วก็มาเลือกว่าสันซาร์เามเป็นเท่าใดเนาะซึ่งว่าเขาเป็นคนลาวค่ใส่ลาวพิโพดิโมอ่าแอสติกรีพับลิกนี้เนาะสามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วตัวถัดมานี่ให้เราเปลี่ยนไส่เป็นตัวนี้เป็นรหัสประเทศแล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์เนาะในเมือ่อฮาป้อนข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้ใหเรามาเบิงคืนว่ามันทึกแล้วบอเนาะมันตรงกับตัวจริงของเขาถ้าจะเป็นการดีให้เราจดไว้จดไว้เป็นรายละเอียดเนาะเพื่อเราจะบ่ลองบ่ลืมในการไปล็อกอินเขา้า ในเมื่อมั่นใจจือเรียบร้อยแล้วเนาะให้เอาเข้าไปบอลว่าแอมน M not a robot ค่อยบ,อโโบอุ๊มบนลโรบอทเนาะตันนี้เนาะให้เอากดเข้าไปกดเข้าไปา็า่าให้เอาสามารถกดลงทะเบียนได้เลยตัวสีดำในเนะาะเอากดลงทะเบียนล่างจากนั้นให้เาอาลงทะเบียนมันจะแจ้งให้เอาไปแอคทีฟยูอีเมลของเอาเนาะ แล้วให้เราเข้าไปบอนอีเมลพอกเลยเนาะเข้าไปบอนอีเมลโอเคเนาะรว่าขาเจ่าจรงาข้อความมาทางอีเมลให้เราแล้วเอากดเข้าไป ในเมื่อกดมาหน้านี้แล้วให้เาสังเกตเบึ่งตัวหนังสือตัวชีฟ้าี่เนาะแล้วเากดเข้าไปได้เลยแล้วมันก็จะลิงขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้เนาะเาสังเกตเบึ่งแล้วเากดไปทีบอลสร้างจำตัวนี้กดเข้าไป แล้วเาไปเบรงเมนูบนวาเพิ่มไปที่หน้าจอหลักตัวนี้เนาะแล้วเรากดเข้าไปได้เลยแล้วเราไปเบรงว่ามันไปโชว์ขึ้นหน้าจอหลักของเราแล้วบบกดออกโอเคเนาะถือว่ามันจะมาโชว์อยู่หน้าจอหลักตังนี้อ่าซึ่งการที่เรา,าแพลตฟอร์มมาไว้บนหน้าจอหลักนี้ก็เพื่อการสะดวกสบายในการที่เราเข้าเอาออกเนาะ ว้าวกดเข้าไปเลยแล้วมันจะได้ง่ายขึ้นขั้นตอนต่อไปเขากดเข้าไปได้เลยในมือเขากดเข้ามาแล้วให้เขามาทําการใส่ซื้อแล้วก็ตามด้วยรหัสข้อเาูาที่เขาป้อนข้อมูลตัวที่ผ่านมาเนาะโอเคในเมือ่อเขาป้อนข้อมูลซื้อของเขา ตามด้วยรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วให้เอามากดบนวา่า M not A robot เนอะตัวน,นี้กดเข้าไปให้มันเป็นไม้ติก๊กสีฟ้านตัวนี้เนาะแล้วให้เอาทำการเข้าไปได้เลยโอเคตัวน,นี้ก็จะเป็นหน้าต่างของแพลตฟอร์ม Meta Palace เนาะ นี้เนะเาะหามารถมาศึกษานำกันได้เลยซึ่งตัวนี้เราสามารถไปเปลี่ยนปาษซ่าก็ได้เนะาะหลังกากจะสะดวกสบายในการซื้อสร้างหรือในการที่สิ่งที่เราต้องการหูซึ่งคลิปในการสมัครแพลตฟอร์ม Meta Palace ครับก็หมดเพียงเท่านี้ แล้วเราไปพบกันในคลิปต่อไปสบายดี